สวัสดีครับวันนี้มากินกาแฟ ที่นี่เขามีไก่ด้วยนะครับ ไหนอ่ะอ้าวน้องไปแล้ว เดี๋ยวเรามีคลิปให้ดู ร้านอื่นมีหมามีแมว เป็นคาเฟ่แมวเนาะ ที่นี่เป็นคาเฟ่ไก่นะครับ มีไก่ด้วยเลย ร้านกาแฟสวยๆ แน่ๆนี่ไงลูก <laughs> โอ้นิ่งเลย เฮ้ย ไก่รูปปั้นวะวะ ทำไมนิ่งอ่ะ บรรยากาศดีโคตร ชอบมากครับ น้องจะขันไหม ขันแล้ว ขัน เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเลยลูก รู้แล้วว่าถ่าย นะ ไปไหนละคนหนึ่ง ตัวนิ่งเลย ไก่อยู่นี่ ไก่ไหม ไก่มาแอบซุ่มอยู่นี่ น่ารักเนาะ น้องไก่ โอ้ ว่าไงลูก มาสักใกล้จ้ะ ที่ก็บรรยากาศดีดี เจ้าของร้านก็น่ารักนะครับ ชอบมาก สวนน่ารักมาก ร้านกาแฟ น่ารักอ่ะ ดูดิ ตามทางเดินก็มีต้นไม้นะครับ อันนี้คือขายด้วยเหรอ เป็นร้านกาแฟที่ จัดได้ ร่มรื่นมาก มีทางเดิน
อ้าวเดินมานี่เหรอ มีคนมากินตรงนี้ด้วย
ลองดูครับ ร้านกาแฟมีน้ำตกด้วย มีบ่อปลาคาร์ฟด้วย และในนี้มอสขึ้นเยอะมาก เป็นทับเหมือนธรรมชาติมากๆนะครับ ต้นไม้ พามาเดินทางนี้มั่ง เนี่ยเป็นไง โคตรร่มรื่นอ่ะ ดอกนี้สวยดี อืม ร้านนี้เขามีกาแฟ เขามีที่นั่งกินกาแฟหลายโซนนะครับ มีโซน indoor กับ outdoor เนาะ อันนี้เป็นโซนที่แบบว่า Amazing โอ้โห ดู ยะ เป็นไงล่ะ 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 ไงล่ะ นี่ก็จะเป็น มี indoor ด้วย มีที่นั่งให้ถ่ายรูปด้วย นู่นก็เป็นที่นั่ง indoor ตรงนี้ก็มี นี่ อีกส่วนหนึ่งนะครับ